ผู้ชายยืนอยู่บนหัวเรือในความมืดพ่นควันหนาทึบขึ้นสู่ท้องฟ้าครอบคลุมดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวอย่างสมบูรณ์เรือทั้งลำถูกปกคลุมไปด้วยหมอกไม่เห็นแสงแดดทั้งวันปรากฏว่าชายคนนั้นคือแวมไพร์แดร็กคูล่าตอนแรกเขาคิดว่าเขาสามารถฆ่าทุกคนบนเรือได้แต่ผลลัพธ์ก็เกินความคาดหมายของเขาโดยสิ้นเชิงเพราะมีบุคลิกลับปรากฏตัวบนรถไฟแดร็กคูล่าแทบรอไม่ไหวที่จะแบ่งปันกับอากาธาสิ่งที่แปลกคือเมื่อไม่กี่วันก่อนพวกเขาเป็นศัตรูกันแต่ตอนนี้เรานั่งประนีประนอมกันมาสำรวจการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้ด้วยกันเรื่องราวเกิดขึ้นบนเรือที่มุ่งหน้าสู่ประเทศอังกฤษแดร็กคูล่าที่มาพร้อมกับผู้โดยสารเจ็ดคนที่แปลกก็คือคนในห้องหมายเลขเก้าไม่เคยปรากฏตัวเลยว่ากันว่าบุคคลนี้มีโรคติดต่อจึงไม่กล้าพบปะใครแน่นอนว่าทริปหนึ่งเดือนนี้แดร็กคูล่าไม่ยอมให้ฉันหิวไม่คิดว่าจะมีคนหนุ่มสาวบนเรือเยอะขนาดนี้แต่คนแรกที่เขาสังเกตเห็นคือหญิงชราแดร็กคูล่าใจดีกับเธอแต่ภาษาเยอรมันของเธอเป็นอุปสรรคในการสื่อสารเขาจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำขึ้นไปบนดาดฟ้าและดูดเลือดของกะลาสีเรือชาวเยอรมันเมื่อเขากลับมาฉันพูดภาษาเยอรมันได้คล่องสิ่งนี้ทำให้หญิงชรารู้สึกเป็นมิตรแต่ในขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นทันใดนั้นเธอก็จำใบหน้าของแดร็กคูล่าได้เมื่อตอนที่เธอยังเด็กเธอเคยเต้นรำกับเขาแต่หลังจากการเต้นรำจบลงเขาก็หายตัวไปโดยไม่คาดคิดไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาก็ยังเด็กอยู่ภายใต้การแนะนำของแดร็กคูล่าเธอรู้สึกเหมือนได้กลับคืนสู่วัยเยาว์ที่สวยงามและเปล่งประกายอีกครั้ง แดร็กคูล่าจะไม่ปล่อยมือเหยื่อใดๆที่เขาสังเกตเห็นแม้จะผ่านมาห้าสิบปีแล้วก็ตามการหายตัวไปของผู้โดยสารสองคนทำให้ลูกเรือตื่นตัวแต่แดร็กคูล่าไม่มีความตั้งใจที่จะหยุดเย็นวันนั้นเขาฆ่าเด็กสาวอีกคนหลังจากผู้โดยสารสามคนสูญหายติดต่อกันกัปตันเรียกทุกคนออกมาเห็นได้ชัดว่ามีฆาตกรต่อเนื่องอยู่บนเรือและฆาตกรก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่พวกเขากัปตันนำกะลาสีตรวจทุกซอกทุกมุมแต่สิ่งเดียวคือไม่อนุญาตให้ใครเข้าห้องหมายเลขเก้าสิ่งนี้ทำให้ทุกคนคาดเดาแต่คำสั่งของกัปตันกลับเป็นคำสั่งสูงสุดทุกคนก็ต้องเชื่อฟังแต่ผู้โดยสารที่เหลือเมื่อพูดคุยรู้สึกประหลาดใจที่ค้นพบพวกเขาทั้งหมดได้รับเชิญโดยชายคนหนึ่งชื่อบาลาเออร์เมื่อคนไม่เข้าใจความลึกลับ แดร็กคูล่าแอบมีความสุขอากาธากำลังเผชิญหน้ากับเธอโดยไม่คาดคิดตระหนักถึงความลึกลับในนั้นอย่างรวดเร็วคุณคือนายบาลาเออร์คุณเรียกฉันว่าอะไรแดร็กคูล่าแปลว่าบาเลาแดร็กคูล่าเดาถูกและรู้สึกโกรธโดยไม่คาดคิดอากาธาเดาสิ่งที่สองถูกต้องพระองค์ทรงรวบรวมคนเหล่านี้ไว้บนเรือฉันต้องการก่อนที่จะมาอังกฤษฝึกตัวเองให้ควบคุมความปรารถนาที่จะดูดเลือดแต่เห็นได้ชัดว่าเขาล้มเหลวแดร็กคูล่าไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะอากาธาพูดถูกต่อไปเขาสูญเสียการควบคุมมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ฆ่ากะลาสีเรือเท่านั้นแต่เขายังฉีกร่างออกจากกันและโยนมันไปรอบๆทำให้คนไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไปนิ้วแห่งความสงสัยชี้ไปที่ห้องเก้าอีกครั้งสถานที่นั้นเป็นเพียงแห่งเดียวที่ไม่ถูกรื้อค้นผู้โดยสารลึกลับในห้องเก้าคือใครแดร็กคูล่าถามอาธาถ้าคุณฉลาดขนาดนั้นแล้วเดาอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามในครั้งนี้จู่ๆอากาธาก็เหม่อลอยอีกครั้งเธอจำได้ว่าอยู่ที่คอนแวนต์ยอมแลกชีวิตเพื่อปล่อยมินาหลังจากถูกแดร็กคูล่ากัดที่คอความทรงจำก็หายไปแล้วว่ากันว่าแวมไพร์สามารถทำให้ผู้คนตกอยู่ในความฝันได้นี่คือความฝันใช่ไหมตอนนี้ทุกสิ่งรอบตัวจู่ๆก็กลายเป็นเรื่องไม่จริงเธอเพิ่งรู้ว่าแดร็กคูล่ากำลังถือแก้วเลือดอยู่ คุณดื่มเลือดของฉันเหรอ แดร็กคูล่าพูดกับอากาธา เลือดของเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญและสติปัญญา เป็นของขวัญล้ำค่าในชีวิตจริงๆ เขาจึงต้องเก็บมันไว้อย่างช้าๆ เพื่อจะได้สนุกไปกับมัน ตอนนี้อากาธาก็ตระหนักได้แล้ว ฉันเป็นผู้โดยสารในห้องเก้า ปรากฏว่าอากาธาเดินเข้าไปในกับดักขณะอยู่ในอาการโคม่า แดร็กคูล่าเช่าเหมาลำเรือในนามของบาเลา และในฐานะผู้สนับสนุน เขาให้กัปตันจัดให้อากาธาไปที่ห้องที่เก้า สุดท้ายเขาก็โทษเธอที่เป็นคนก่อเหตุฆาตกรรม ฉันอยากให้คุณรู้สึกเช่นกัน รู้สึกถูกคนอื่นทอดทิ้ง เมื่อมีคนเข้ามาในห้อง พวกเขาเห็นข้าวของของผู้เสียหายอยู่บนโต๊ะทันที นี่เป็นสิ่งที่แดร็กคูล่าตั้งใจวางไว้ตรงนั้นด้วย อากาธาผู้น่าสงสารเพิ่งตื่นจากความฝัน ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เธอทำได้เพียงปล่อยให้ทุกคนมัดเธอไว้ แม้ว่าแพทย์และกัปตันจะสงสัย ผู้หญิงคนนี้ดูอ่อนแอ คุณจะมีพลังฆ่าคนสี่คนได้อย่างไร แต่พ่อครัวยืนยันว่าเธอคือผู้กระทำผิด นอกจากนี้แดร็กคูล่าที่อยู่ข้างๆเขายังเติมเชื้อเพลิงลงในกองไฟอีกด้วย ทันใดนั้นเชฟก็อยากจะบีบคออากาธา ในกรณีฉุกเฉินเธอสามารถพูดได้เพียงคลุมเครือเท่านั้น ฉันเป็นแวมไพร์ เมื่อคำพูดเหล่านี้หลุดออกไปแดร็กคูล่าก็ประหลาดใจเช่นกัน โดยไม่คาดคิดอากาธายอมรับความผิดของเธอในเชิงรุก เขาแค่ยืนนิ่งและไม่ทำอะไรเลย เขาอยากเห็นว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป ใครจะคิดว่าเธอทำตัวตรงไปตรงมามาก ฉันเป็นคนที่ไม่สามารถฆ่าได้ เมื่อเรื่องตลกนี้จบลง เจ้าจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ แล้วทุกท่าน จะถูกฆ่าทีละคน ดูสิใครจะกล้าเปิดกล่องไม้ เป็นผลให้คำพูดเหล่านี้ทำให้ทุกคนกลัวมาก เนื่องจากกลัวแวมไพร์ ไม่มีใครกล้าก้าวไปข้างหน้าและบีบคอเธอ ขณะที่อากาธาตกอยู่ในอันตราย แดร็กคูล่าไม่ยอมให้เธอหลบหนี เห็นเขาเร่งรีบขึ้นมาเอง ภาพการเป็นฮีโร่ผู้ฆ่าแวมไพร์ อากาธาทำได้เพียงกัดฟันและอดทน ทันใดนั้นเธอก็กระอักเลือดใส่หน้าแดร็กคูล่า ปรากฏว่าอากาธาเข้าใจจุดอ่อนของเขาอย่างชัดเจน เขาไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณกระหายเลือดของเขาได้ ดูเขาสิ ตามที่คาดไว้ความผิดปกติของแดร็กคูล่าดึงดูดความสนใจของทุกคน โดยไม่คาดคิดในเวลาที่อันตราย แดร็กคูล่ากลับมาควบคุมตัวเองอีกครั้ง แต่เมื่อเขากำลังจะแอบจากไป เขาถูกหยุดโดยลูกสาวของหมอ เธอยกมือขึ้นเป็นรูปไม้กางเขน แดร็กคูล่ารีบหันหลังหนีด้วยความกลัว คราวนี้ทุกคนตระหนักได้ในที่สุดว่าเขาคือแวมไพร์ตัวจริง พวกเขายกมือพร้อมกันเพื่อข้ามไปทางแดร็กคูล่า เมื่อเห็นตัวตนของฉันถูกเปิดเผย แดร็กคูล่าเตะลังไม้ออกมา แล้ววิ่งหนีไปด้วยความตื่นตระหนก ทุกคนช่วยอากาธาได้อย่างรวดเร็ว รอจนกว่าเธอจะฟื้นพลัง เธอแนะนำตัวเองกับทุกคนทันที ฉันชื่อซิสเตอร์อากาธาแวนเฮลซิง จากคอนแวนต์ ที่นี่มีกัปตันไหม ฉันอยู่ที่นี่ เขาถูกเพิกถอนคำสั่งของเขา ทันใดนั้นอากาธาก็กลายเป็นผู้กอบกู้เรือทั้งลำ ภายใต้คำสั่งของเธอทุกคนเริ่มดำเนินการ ขั้นตอนแรกในการจัดการกับแดร็กคูล่าคือการทิ้งดิน ห้าสิบ บาเรนจากเรือลงทะเล นั่นคือสิ่งที่แดร็กคูล่าเตรียมไว้สำหรับตัวเขาเอง เพราะแวมไพร์จำเป็นต้องพักผ่อนในบ้านเกิดของตน เมื่อออกจากแผ่นดินใหญ่ อย่างไรก็ตามอากาธาจงใจทิ้งถังให้ว่างเปล่า เมื่อแดร็กคูล่าต้องการกลับไปพักผ่อน พวกเขาสามารถจับเขาได้ด้วยความประหลาดใจ ต่อจากนั้นเธอบอกให้กัปตันหาพระคัมภีร์ทั้งหมดบนเรือ ให้เป็นวงกลมรอบเรือ พระคัมภีร์สามารถขัดขวางการเข้าใกล้ของแวมไพร์ได้ คนภายในสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ ในเวลานี้แดร็กคูล่าเข้าไปในห้องผู้โดยสาร ปรากฏว่ามีขนงในอยู่ในหมู่พวกเขา เศรษฐีหนุ่มอยากเป็นเจ้าสาวของแดร็กคูล่าและเชิญเขาเข้ามา เมื่อเห็นสิ่งนี้แพทย์และลูกสาวของเขาก็ตื่นตระหนก แต่เพื่อไม่ให้กลายเป็นซอมบี้ พวกเขาเลือกที่จะฆ่าตัวตายด้วยยาพิษอาหารที่เข้าปากเขาก็หายไปเช่นนั้น แดร็กคูล่าโกรธมาก เขาใช้นายน้อยเป็นตัวแทนทันที นายน้อยเข้าใจก่อนที่เขาจะเสียชีวิต แดร็กคูล่าไม่เคยชอบเขาเลย และฉากนี้ก็บังเอิญมีนักเรียนเห็น เขากลัวจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อบอกข่าวทันที ผู้คนไม่กล้ากระทำการตามอำเภอใจอีกต่อไป อยู่ได้แต่ในวงกลมเท่านั้น กัปตันสงสัยเกี่ยวกับวิธีนี้ หากพระคัมภีร์สามารถหยุดแวมไพร์ได้ แล้วทำไมครั้งก่อนเธอถึงล้มเหลว อากาธาอธิบายว่า ครั้งนั้นแดร็กคูล่าเข้าไปในร่างของคนอื่น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้จู่ๆเธอก็รู้สึกระแวดระวัง นักเรียนคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่ได้พบกับแดร็กคูล่า เข้าไปเมื่อวงกลมยังไม่เกิดขึ้น เขาอาจจะเป็นแดร็กคูล่าหรือเปล่า เมื่อได้ยินความสงสัยของอากาธา คนอื่นก็อดกังวลไม่ได้เช่นกัน พวกเขารีบถอยห่างจากนักเรียน วิธีเดียวที่จะตรวจสอบ คือการดูว่านักเรียนสามารถผ่านวงกลมได้หรือไม่ ขาข้างเดียวไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ อากาธาขอให้เขาไขว้ขาทั้งสองข้าง หลังจากทำให้ทุกคนตกใจ แดร็กคูล่าทำได้เพียงถอนมือออกเท่านั้น เช่นเดียวกับครั้งที่แล้วที่วัด เขาติดอยู่ข้างนอกอีกครั้ง เขาใช้เคล็ดลับเก่าของเขาอีกครั้ง เล่นเกมจิตวิทยากับผู้คนที่อยู่ข้างใน เวลายังอีกยาวไกล จะมีคนที่ทนต่อการล่อลวงและทรยศต่อเขาไม่ได้ แต่เขาลืมไปว่าสิ่งต่างๆแตกต่างออกไป คราวที่แล้วเป็นแม่ชีขี้อาย คราวนี้เป็นกลุ่มกะลาสีผู้กล้าหาญ นอกจากนี้ชายผิวดำยังมีอาวุธอีกด้วยอาศัยปืนในมือ เขาต้องการก้าวออกจากวงกลม เพื่อต่อสู้กับแดร็กคูล่า แม้ว่าอากาธาจะพยายามหยุดเธอ เขายังคงเดินออกไปอย่างเด็ดเดี่ยว จู่ๆก็มีกระสุนพุ่งออกมา สีหน้าของแดร็กคูล่ายังคงไม่เปลี่ยนแปลง คนผิวดำไม่เชื่อเรื่องผี ยิงเข้าที่หน้าอกอีกสองสามนัด เพิ่งรู้ว่ากระสุนใช้ไม่ได้กับแดร็กคูล่า เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็ถูกกัดที่คอ รีบกลับไปเยี่ยมปู่ย่าตายายของคุณทันที แต่ชายผิวดำไม่ได้ตายเปล่าๆ เขากระตุ้นความกล้าหาญของทุกคนได้สำเร็จ นักเรียนผู้กล้าหาญรีบวิ่งไปหาแดร็กคูล่า ผลก็คือเขาถูกตบโยนทิ้งไป กัปตันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เช่นกัน ตีเป็นชิ้นๆ ในช่วงเวลาวิกฤตคุณยังคงต้องพึ่งพาเชฟผู้ทรงพลัง เขาถือโอกาสผลักแดร็กคูล่าลงไป แล้วนั่งบนเขา เมื่อเห็นเช่นนั้นเหล่านักเรียนก็หยิบอาวุธขึ้นมาทันที ทั้งสองคนก็รวมพลังกัน แดร็กคูล่าชนดาดฟ้า ในห้วงเวลาวิกฤต อากาธาโยนตะเกียงน้ำมันในมือของเธอออก เผาแดร็กคูล่า ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง แดร็กคูล่าพยายามหลุดจากพันธนาการและกระโดดลงทะเล เมื่อสิ่งสกปรกถังสุดท้ายตกลงมา แดร็กคูล่าจะถูกฝังไว้ที่ก้นทะเลตลอดไป